สวัสดีค่ะ ภู พิค เมืองหละปูนค่ะ วันนี้เรามีสูตรครีมน้ำข้าวมาฝากนะคะ สูตรนี้คือดีงามมากๆค่ะ เพราะว่าจะทำให้หน้าเด็กหน้าเด้งขาวใสแบบสาวญี่ปุ่นเลยนะคะ ช่วยลดริ้วรอยฝ้ากระจุดด่างดำนะคะ งานนี้ 40 บวกต้องร้องว้าวเลยนะคะ เพราะว่าทำเองได้ง่ายๆที่บ้านค่ะ สูตรก็ไม่ยุ่งยากเลยนะคะ เนื้อครีมของเขาคือดีงามค่ะ ได้ครีมออกมาแบบนี้เลยนะคะ เวลาใช้นะคะก็ทาทั้งเช้าและเย็นได้นะคะ ตัวนี้ช่วยบำรุงนะคะ และก็ไม่เหนอะหนะอย่างที่คิดค่ะ ทำให้ผิวฉ่ำเด้งเลยนะคะ อย่ารอช้าอยู่ใหญ่ค่ะ สาวๆเตรียมสมุดปากกาจดสูตรกันเลยค่ะ เรามาดูส่วนผสมนะคะ ส่วนผสมสำคัญอันดับหนึ่งเลยของเราเลยนะคะ ก็คือข้าวค่ะ เราจะใช้ข้าวสารนะคะ ครึ่งถ้วย ครึ่งถึง1ถ้วยค่ะ ในวันนี้เราใช้ครึ่งถ้วยนะคะ ข้าวเราจะใช้เป็นข้าวเหนียว ข้าวเจ้า ข้าวแดง หรือว่าข้าวไรซ์เบอร์รี่ก็ได้นะคะ ได้หมดค่ะ เราก็จะใช้ประมาณนี้นะคะ วันนี้เราใช้ครึ่งถ้วยค่ะ จากนั้นนะคะก็จะเป็นกลุ่มของวิตามินอ e ค่ะ ในวันนี้เราจะใช้วิตามินอ e เข้มข้นนะคะ ใช้อยู่2เม็ดค่ะ ถ้าสาวท่านไหนไม่มีวิตามินอ e นะคะ ก็จะใช้เป็นน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นได้นะคะ ก็หาซื้อได้ทั่วไปตามท้องตลาดค่ะ หรือไม่ก็จะเป็น baby oil นะคะ หรือไม่ก็จะปรับเปลี่ยนเป็นกลุ่มของซีรั่มวิตามินซีก็ได้นะคะ วิตามินอ e ก็หาซื้อได้ง่ายๆค่ะ ตามร้านเวชสำอางทั่วไปนะคะ ร้านเครื่องสำอางทั่วไปได้เลยค่ะ ต่อมาก็จะเป็นเจลว่านหางจระเข้นะคะ ตัวนี้นะคะก็ใช้ยี่ห้อไหนก็ได้ค่ะที่สาวๆใช้อยู่นะคะ ก็จะใช้อยู่2ช้อนค่ะ ตัวนี้ ถ้าใครไม่มีเจลว่านหางจระเข้นะคะ ก็จะใช้เป็นว่านหางจระเข้สดๆเลยก็ได้ค่ะ ใช้2ช้อนเหมือนกันนะคะ เรามาลงมือทำกันเลยนะคะ ในขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะทำการล้างข้าวกันก่อนค่ะ การล้างข้าวนะคะ เราก็จะล้างแค่เศษฝุ่นเศษผงแค่นั้นเองนะคะ เราไม่ขยำด้วยค่ะ ก็แค่จะใช้มือกวนๆให้เศษฝุ่นเขาลอยออกมากับน้ำแค่นั้นเองนะคะ ก็จะล้างประมาณ 1-2 น้ำนะคะ ดูว่าข้าวเรามีฝุ่นเยอะแค่ไหนค่ะ พอล้างเสร็จนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไป รินน้ำทิ้งนะคะ รินน้ำทิ้งเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะใช้น้ำสะอาดค่ะ แช่ข้าวค่ะ เราก็เทน้ำเข้าไปให้ท่วมข้าวนะคะ เทเข้าไปท่วมข้าวแบบนี้เลยค่ะ อาจจะน้อยไปหน่อยเดี๋ยวเติมอีกนิดนึงนะคะ จากนั้นเราก็แช่ข้าวไว้นะคะ แช่ไว้ประมาณ 10-15 นาทีได้ค่ะ เดี๋ยวเราแช่เสร็จแล้วเรามาดูกันนะคะ ครบ 15 นาทีแล้วนะคะ จากนั้นนะคะเราก็ใช้มือขยำค่ะ ขยำข้าวเพื่อให้วิตามินจากข้าวออกมานะคะ ขยำไปสักพักหนึ่งนะคะ เพราะว่าข้าวอุดมไปด้วยวิตามินต่างๆนะคะ เราจะใช้น้ำซาวข้าวตรงนี้นะคะ ที่มีวิตามินเนี่ยค่ะ มาทำเป็นครีมน้ำข้าวของเราค่ะ ก็ขยำไปเรื่อยๆนะคะ ขยำแค่นี้ก็น่าจะพอแล้วนะคะ เราก็ได้แล้วนะคะ น้ำซาวข้าวที่เราจะนำไปทำครีมน้ำข้าวค่ะ เมื่อเตรียมน้ำซาวข้าวพร้อมแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะเอาไปกรองค่ะ กรองเอาแต่น้ำนะคะ ขั้นตอนในการกรองเราก็แค่ใช้กระชอนตาถี่ๆหน่อยนึงนะคะ มากรองนะคะ แล้วก็ใช้แต่น้ำซาวข้าวเท่านั้นเองค่ะ ได้แล้วค่ะ น้ำซาวข้าวนะคะ เดี๋ยวเราพักไว้ก่อนค่ะ เรามาเตรียมส่วนผสมอื่นต่อนะคะ เดี๋ยวเรามาเตรียมว่านหางจระเข้กันนะคะ วันนี้เราจะใช้อยู่ทั้งหมด 2 ช้อนชาค่ะ ก็อย่างที่บอกนะคะ ถ้าใครไม่มีเจลว่านหางจระเข้นะคะ ก็ให้ใช้ว่านหางจระเข้แบบสดๆก็ได้นะคะ ล้างให้สะอาดแล้วก็เราก็ใช้ตัวเจลของเขานะคะ ก็ใช้อยู่ 2 ช้อนเหมือนกันค่ะ นี่คือเจลว่านหางจระเข้2ช้อนนะคะ จากนั้นนะคะ เดี๋ยวเราจะนำวิตามินอ e เราผสมเข้าไปก่อนนะคะ เราจะใช้วิตามินอ e เข้มข้นแบบนี้นะคะ 2 เม็ดค่ะ ใส่เข้าไปในเจลว่านหางจระเข้แล้วก็คนผสมให้เข้ากันก่อนนะคะ ถ้าใครไม่มีวิตามินอ e นะคะ ก็สามารถใช้เป็นน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นได้นะคะ เบบี้ออยล์ได้ค่ะ ใช้เข้าไปอยู่2ช้อนก็แล้วกันนะคะ จากนั้นก็คนให้เข้ากันกับเจลว่านหางจระเข้นะคะ เมื่อส่วนผสมเข้ากันดีแล้วนะคะ เราก็จะใช้น้ำข้าวนะคะ 1 ช้อนชาค่ะ ใช้ประมาณ 1 ช้อนชาหรือว่า 1 ช้อนชาครึ่งก็ได้นะคะ จากนั้นก็คนแค่นั้นเองค่ะ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ แต่เราต้องคนให้เข้ากันก่อนค่ะ นี่คือครีมน้ำข้าวนะคะ ที่เราทำขึ้นมาเองนะคะ เดี๋ยวจะทาให้ดูค่ะ เนื้อครีมของเขาก็จะเป็นเจลใสแบบนี้นะคะ เวลาทานะคะ ก็จะให้ความชุ่มชื่นชุ่มฉ่ำค่ะ ผิวก็จะเด้งๆลื่นๆนะคะ แล้วก็ไม่เหนอะหนะด้วยค่ะ เห็นไหมคะว่าจะทำให้ความชุ่มชื่นได้ดีมากเลยนะคะ คุณสมบัติของเขานะคะ ก็จะให้ผิวชุ่มฉ่ำนะคะ ลดริ้วรอยฝ้ากระจุดด่างดำได้ด้วยนะคะ งานนี้ 40 บวกนะคะ ต้องร้องว้าวเลยนะคะ เห็นไหมคะ ผิวจะชุ่มชื่นและก็ลื่นมากๆเลยนะคะ น้ำซาวข้าวที่เหลือนะคะ อย่าทิ้งค่ะ ให้นำเข้าตู้เย็นไว้นะคะ ทิ้งไว้1คืนค่ะ จากนั้นน้ำซาวข้าวมันก็จะตกตะกอนนะคะ ให้เราเทน้ำส่วนบนทิ้งค่ะ แล้วก็นำน้ำซาวข้าวที่ตกตะกอนนี่แหละค่ะ มาพอกหน้าไว้ 20 นาทีนะคะ สามารถทำได้ทั้งเช้าและเย็นค่ะ ผลลัพธ์ออกมาก็น่าจะขาวใสเลยนะคะ ส่วนครีมค่ะ ครีมที่เราทำเสร็จนะคะ เราก็หากระปุกนะคะ มาตักเข้าใส่ แล้วก็นำเข้าตู้เย็นไว้นะคะ ตัวนี้สามารถเก็บได้เป็นเดือนค่ะ เก็บไว้ใช้ได้เป็นเดือนเลยนะคะ กระปุกเล็กๆแบบนี้ก็ได้ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะตักใส่แล้วก็จะนำเข้าตู้เย็นไว้ใช้นะคะ สูตรครีมน้ำข้าวนี่นะคะดีมากๆเลยนะคะ เพราะว่าช่วยลดฝ้ากระจุดด่างดำได้ดีเลยทีเดียวค่ะ นี่ก็ใช้อยู่ประจำนะคะ เพราะว่าเลยหลักสีมาหลายปีแล้วเหมือนกันค่ะ รู้สึกชอบค่ะ เพราะว่าช่วยให้ริ้วรอยนะคะ แล้วก็จุดด่างดำจางลงนะคะ ฝ้ากระก็จางลงด้วยค่ะ สามารถใช้ได้ทั้งเช้าและเย็นนะคะ ก็ทาตอนเช้านะคะ แล้วก็ลงกันแดดแล้วก็แต่งหน้าได้เลยค่ะ ส่วนกลางคืนแล้วก็ทาทิ้งไว้นะคะ แล้วก็ ไม่ต้องล้างออกค่ะ ตอนเช้ามาก็ล้างหน้าได้ปกติเลยนะคะ เดี๋ยวจะทาให้ดูค่ะ ลองทำกันดูนะคะง่ายๆค่ะ จะได้ผลลัพธ์ออกมาที่ผิวขาวใสเด้งแบบสาวญี่ปุ่นนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ และอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องภูพิกเมืองลำพูนค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณและก็สวัสดีนะคะ